เด็กคนนี้มีอายุ 8 ขวบครับ นี่คือเหรียญทองแดงกีฬาแห่งชาติอายุ 8 ขวบครับ ส่วนเหรียญทองและเหรียญเงินอายุมากกว่าเขาครับ มากกว่า 30 ปีครับ
เฮ้ย
ไม่กลัวเลยอะ
โอ้โห ดูสิครับ นิ่งมากครับ
อยากเล่นนะแต่ว่าไม่น่าได้แล้ว
โอ้ย
ถอยหลังลงเลยเหรอ
นี่ครับ
เฮ้ยไอ้ยา
ทางคณะกรรมการครับ เด็กคนนี้มีอายุ 8 ขวบครับเขามีความสามารถด้านกีฬา
ครับ
ความสามารถนี้ครับทำให้เขาได้รับเหรียญรางวัลระดับประเทศครับ เป็นเหรียญทองแดงครับ ส่วนเหรียญทองและเหรียญเงินอายุมากกว่าเขาครับ เขา 8 ขวบครับ เหรียญทองเหรียญเงินอายุมากกว่า 30 ปีครับ
ฮะ
ทัวร์นาเมนต์ที่เขาแข่งคือ กีฬาแห่งชาติครับ
เฮ้ย
นี่คือเหรียญทองแดงกีฬาแห่งชาติอายุ 8 ขวบครับ
อุ้ย
โอ้
ขนลุก
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อธรรมคุณดนัยอดกั้น ชื่อเล่นชื่อศีล อายุ 8 ขวบ อยู่ชั้นศึกษาปีที่ 4 เรียนโฮมสคูลครับ อยู่ จังหวัดศรีสะเกษครับ
โอ้โห ชื่อนามสกุลนี่แบบมีทั้งความอดกลั้น
อืม เจ๋งอ่ะ
ใช่
มีทั้งศีลเคยถามคุณพ่อคุณแม่ไหมลูกทำไมถึงตั้งชื่อว่าศีล
บอกว่าจะได้เกี่ยวกับศีลธรรม
อ๋อศีลธรรม
แล้วเรามีศีลธรรมไหมลูก
ทำไมยิ้มอย่างนั้น
เมื่อกี้พี่ซุปเขาบอกว่าหนูได้เหรียญทองแดงกีฬาแห่งชาติกีฬาอะไรอะลูก
อินไลน์สเก็ตฮะ
อ๋อสเก็ต
inline
สเก็ตบอร์ด
เป็น
inline ค่ะ
รองเท้าที่มีล้อครับ
รองเท้าที่มีล้อ
ที่มันเรียงกันนะ
อ๋อสมัยเหมือนเราที่เราเคยเล่นป่ะ
อ่ะ ลายสเก็ต
ของพี่เป็นสเก็ตแบบอย่างนี้ป่ะสี่อย่างนี้
สี่ล้อแล้วก็มีล้อเบรกที่เป็น
ลายสเก็ต
แต่อันนี้คือ inline ใช่ไหมลูกที่มันเรียงกันอย่างนี้ใช่ไหมเป็นแถวตรงใช่ไหมลูก
ฮะ
แล้วประเภทที่น้องศีลได้อะครับมันคือประเภทอะไรอะครับที่ได้เหรียญทองแดงอะครับ
ไฮจัมป์ครับ
กระโดดสูงสุดอย่างเงี้ยเหรอคะแข่งกระโดดสูง
กระโดดข้ามคานครับ
ข้ามคานโอ้โหหนูเริ่มเล่นตั้งแต่กี่ขวบอะลูก
4ครับ
4 ขวบปีนี้8 4 ปีเอง
ครับ
แล้วหนูอยู่ศรีสะเกษเวลาหนูเรียนสเก็ตนี่หนูเรียนที่ไหนลูก
ต้องเดินทางจากศรีสะเกษมากรุงเทพครับ
ฮะ
โอ้โห
กี่ชั่วโมงอะลูก
ก็ประมาณ8 ชั่วโมง
มาเรียนอะ
มาเรียนโอ้
อย่างมาเรียนอย่างเงี้ยหนูมาทุกอาทิตย์ไหมอาทิตย์ละกี่วันอะไรอย่างเงี้ยลูก
บางทีก็เป็นเดือนบางทีก็ 2-3 อาทิตย์ฮะ
ครับ
อ๋อแล้วเป้าหมายในอนาคตอยากพัฒนาไปถึงระดับไหนลูก
มืออาชีพครับ
เอ๊ะนอกจากสเก็ตแล้วฮะมีเล่นกิจกรรมอะไรอื่นอีกไหมครับ
ก็มีโขนครับ
ฮะ
โขน
โขนด้วย
ครับ
ไหนไหนตั้งท่าโขนให้ดูหน่อยสิ
นี
โอ้โหเนี่ย่มือต้องเป็นอย่างนี้นะ
อ๋ออันนี้นะ
แล้วขาล่ะขาต้องทำไง นี
อ๋อ
่ โอ้โห
เคยเล่นไอ้สเก็ตนั้นแล้วทำท่าโขนไปด้วยไหม
ก็รุ่นพี่ก็บอกว่าให้ทำ
เฮ้ยควรทำนะ
ใช่ไหม เฮ้ยมันเอกลักษณ์เลยนะเว้ย
ใช่จะแตกต่างจากคนอื่นเลยลูก
เออ
แล้วทำไมถึงสนใจโขนด้วยอะลูก
เคยไปดูเขาไปแสดงก็เลยอยากแสดงกับเขามั่งก็เลยมาเรียน
อืม
แหมแล้ววันนี้จะมาโชว์อะไรเนี่ยโขนหรือสเก็ตเนี่ย
สเก็ตครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วความฝันที่ศีลอยากได้กลับไปคืออะไรลูก
รองเท้าสเก็ตครับ
โอเคตอนนี้พร้อมโชว์ความสามารถหรือยังลูก
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นแน่ๆเลยอ่ะ
ศีลสวัสดีลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านคณะกรรมการครับผมดูโอลิมปิกเกมที่โตเกียวครับเด็กที่ได้เหรียญรางวัลเนี่ย10 กว่าขวบถ้ากีฬาสเก็ตเนี่ยอายุไม่ใช่อุปสรรคครับ12ก็ได้เหรียญรางวัลจำได้ไหมลูกหนูได้ดูไหมโอลิมปิก
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นญี่ปุ่นก็มี คือเขาเป็นวัยนี้เลยวัยที่กำลังเหมาะมากในการที่เล่นกีฬาตอนนี้น้อง8 ขวบครับ ต้องพูดตรงๆว่าเอ็นกล้ามเนื้อกระดูกเนี่ยยังไม่แข็งแรงเต็มที่ถ้าโตกว่านี้ครับสัก10หน่อยๆเนี่ยใกล้ๆ12 15ผมว่ามีลุ้นเลยคือไม่ใช่ระดับประเทศนะครับแต่จะไกลถึงระดับนานาชาติเลย
อืม โอ้
มีการวางแผนไหมลูกว่าจะไประดับนานาชาติ มีการคุยกับใครไหมลูก
ก็ คุยกับพ่อว่าอยากไปโอลิมปิก
นี่ฮะโอ้เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะครับเอาใจช่วยนะลูกนะ
เป็นไปได้
ครับ
เอาใจช่วยนะครับท่านกรรมการครับวันนี้เรามีโจทย์ท้าทายน้องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสเก็ตครับเดี๋ยวเราจะให้ชมภาพเราถ่ายทำล่วงหน้าแล้วครับ สีลูกทางนี้ครับ
โอ้ดีจัง
ทีมงานครับมาครับ ที่นี่คือสนามกีฬาเอ็กซ์ตรีมแห่งประเทศไทยครับ มาดูน้องอุ่นเครื่องก่อนครับ เรามีเจ้าหน้าที่เตรียมดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วยครับเราปลอดภัยไว้ก่อนครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่บุรุษพยาบาลมากๆเลยครับ และนี่คือรองเท้าของน้องครับมันทรุดโทรมไปเยอะแล้วครับ เนี่ยครับมันฉีกขาดครับ นี่คือเหตุผลที่พาน้องมาซูเปอร์เทนครับ เอาละครับไปดูน้องอุ่นเครื่องครับ
อู้
โอ้โห
โอ้โห
ผมย้ำว่านี่8 ขวบนะครับ
อุ้ยเก่งจริง
โอ้โ
เฮ้ย
เฮ้ย
ห
โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยเหมื
อาจา รย์
อนเด็กเมืองนอกอ่ะเหมือนเด็กฝรั่งอ่ะ
ใจถึงว่า ไม่กลัวเลยอ่ะ
โอ้โหดูสิครับ
โอ้โห
นิ่งมากครับ
อยากเล่นนะแต่ว่าไม่น่าได้แล้ว
โอ้ย
ถอยหลังลงเลยเหรอ
นี่ครับ
อุ้ย
ไอ้ยา
โอ้ย
และเราเข้าสู่ภารกิจเลยครับ ทีมงานกำลังนำเทียนมาวางครับ ทีมงานเรียงเทียนอยู่บนรางครับ จำนวนเทียนที่เราเรียงก็คือจำนวน60เล่มครับ จะให้น้องสไลด์ตัวขึ้นมาเพื่อดับเทียนครับ ให้น้องซ้อมก่อนครับ ท่านี้เรียกว่าท่าอะไรลูก
อ๋อ
ฟอนต์กายครับ
ฟรอนต์กาย ฟรอนต์กายใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
คืออยากให้ดับทั้งหมดครับ ดูซิว่าขึ้นมาแล้วดับได้ไหม ดับไม่หมดครับ
เกือบเกือบเกือบ
อืมคือ
ซ้อมต่อครับ นี่ซ้อมครั้งที่4แล้วครับ ดับไม่หมดครับ
อืม
คือบางทีโจทย์ที่เราคิดมันยากไปครับ
ยาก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 
นี่ซ้อมครั้งที่6ครับ
เกือบนะ
ก็ดับไม่หมด
โอ้ย
จุดเดิมเลยอะไอ้สามอันเนี้ยดับยากจังเลยอะ
ดับไม่หมดครับ
เหนื่อยนะเนี่ยเหนื่อยนะเนี่ย
ศีลมีเซ็งครับ ศีลลูก เราปกติเล่นเนี่ยไม่มีอะไรมาเสริมแบบนี้ใช่ไหมลูกเล่นก็คือเล่นไม่มีเอาเทียนมาวางเพื่อดับ
ฮะ
พอพี่ทีมงานบอกว่าให้ดับเทียนศีลฟังแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันยากหรือมันท้าทายหรือมันสนุก
สนุกครับ
สนุกเนาะแต่พอทำนี่จะให้ดับ60เล่มมันได้ไหม
อืม ก็ไม่แน่ใจครับ
คือเราลองพยายามให้ทำท่านี้ครับแล้วก็ดับเทียนปรากฏว่ามันดับได้ไม่หมดครับเราก็เลยออกแบบว่าถ้างั้นเอาแบบโบลิ่งแล้วกันโบลิ่งเนี่ยโยน2ครั้งในการเก็บลูกถ้าโยนได้หมดครั้งเดียวก็
อืม
strike
ใช่
ถ้าเกิดครั้งที่2ก็คือเก็บ
ส
spare
สแปร์
เราให้โอกาสน้องศีลทำแบบนี้2ครั้งครับดับเทียน60เล่ม ลองดูนะลูกนะ
ครับ
พวกเราครับกำลังใจกับน้องศีลครับ
ครับ
โอกาส2ครั้งในการดับเทียน60เล่มครับ โอกาสครั้งที่1ครับ60เล่มนี่ ไม่ง่ายครับ มาแล้วครับสปีดมาแล้วครับ ขึ้นแล้วทิ้งตัวลงมาครับดับเทียน
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ดูมันดื้อ
อันนี้มันโผล่มาได้ไงอ่ะ
เหลืออันเดียวอ่ะ
มันดื้อ
มันดับไปแล้วนะ
ใช
มันขึ้น
่
จริงๆเขาดับไปแล้วนะครับเราก็ขึ้นมาใหม่ครับ
มาอีก ใช่
ใช่
โอ้เหลืออันเดียวเอง
เหลือเล่มเดียวครับมีโอกาสอีกครั้งตอนแรกเนี่ยเรานึกว่าดับแล้วนะ
มันไป
ใช
ครับ
แล้ว
แล้วเขาลุกขึ้นมาใหม่
่ อ่า
โอกาสเหลืออีกครั้งนะครับเล่มเดียวครับผมว่าน้องทำได้ทีมงานครับมาเลยครับ
ได้
เท่มากนะ
เก่งมากนะเด็กคนนี้
ไปแล้วครับ speed แล้ว ขึ้น ramp ลงมาครับ เรียบร้อย
อย่านะ
โอ้
เรียบร้อย
ง่ายเลย
อย่าขึ้นมาอีกนะ
ไม่มีปัญหาครับภารกิจนี้ผ่านครับ
เออ
ท่านผู้การครับภารกิจต่อไปคือภารกิจสุดท้ายครับสเก็ตที่น้องแข่งขันเนี่ยเขาเรียกว่า high jump กระโดดสูงครับสถิติที่น้องทำได้คือ 3.60 เมตร เราท้าเขาทำลายสถิติตัวเอง ขอท้าที่
อืม
3.70 เมตร
โอ้โห
ให้โอกาสกระโดด2ครั้งครับ ถ้าเกิดครั้งแรกไม่ได้มีโอกาสแก้ตัวอีก1ครั้ง สูงกว่าเดิมนะลูกสูงกว่าเดิม 10 เซนนะ
ครับ ครับ
ลองดูนะทีมงานครับภารกิจ high jump ครับ ทีมงานติดตั้งอุปกรณ์ครับ เรามีอุปกรณ์ในการวัดความสูงครับ เป้าหมายแรกคือนำคานไปวางที่
อุ้ย
3.7 เมตรครับ
อุ้ย
อื้อหือ
ตื่นเต้นอะ สูงอะ
เราสูงมาก
นี่คือกีฬาที่ใช้แข่งขันครับ
แล้วมันเซฟยังไงวะ
โหนี่อยู่สูงมากนะครับ จังหวะทิ้งตัวนี่โอ้โหสูงมาก
โอ้โห
ลอยตัวโอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
อุ้ยเหลือเหลือ
สูงกว่าคานเยอะครับ
เหลือเหลือเลยอะ
สูงกว่าคานเหลือๆแล้วครับ ชมภาพช้านะครับโอ้โห
โห โอลิมปิกไปเถอะลูกเอ้ย
ที่ 3.7 เมตรครับ น้องเทคตัวขึ้นมาโอ้โหคนละเรื่องนะครับ
โอ้โห ไอ้ยา
อุ้ยงดงาม
เฮ้ย
ดูสิครับโอ้โห
เท่มากลูก
โอ้ยสูงเยอะมาก
สูงมากอ่ะ
รู้แล้วทำไมถึงฉันอยู่ใน1 ใน 3และอายุน้อยมาก
อุ้ยเก่ง
เดี๋ยวนะ
อ่ะ
โอ้โห
เก่งอ่ะ
พี่ซุป
ครับ
ตอนที่เขาไปได้เหรียญมานี่นานยังคะ
หนูเล่นคราวที่แล้วเดือนอะไรลูกที่ได้เหรียญทองแดง
มีนาจะมีนา
มีนาก็ 2-3 เดือนก่อนหน้าครับ
นี่พัฒนาการสูงขนาดนี้เลยเหรอ
ที่ผ่านมานี่
วันแข่งตื่นเต้น
อ๋อเลย
อธิบายกรรมการลูกวันแข่งความรู้สึกเราเป็นไงลูก
มันยังไงลูก
ตื่นเต้นครับ
เรื่องความรู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าครั้งแรกใช่ไหมลูกที่แข่งระดับประเทศขนาดนี้
ความกดดัน
ครับ
8 ขวบอะ ตอน 8 ขวบเรา
จริง <laughs>
8 ขวบอะนึกภาพเรา8 ขวบอะ
เราตื่นเต้นกับการกระโดดยางค่ะ
โอ้โห
ป .2 อ่ะ
ตอนนั้น
ครูกระโดดยางยังตื่นเต้นเลย
ใช
ใช่
่
นี่คือโอ้โหคู่แข่งระดับประเทศอะวันนั้นเหรียญทองอะ ความสูงที่ได้คือ 3.8 เมตร
อืม
วันนี้เราท้า 3.9 ครับ ลองดูว่า 3.9 สูงกว่าที่ตัวเองทำได้ 30 เซนนะ จะได้หรือเปล่าให้โอกาส 2 ครั้งครับพวกเราครับกำลังใจน้องศีลครับ โอกาสครั้งที่หนึ่งครับ ทีมงานเพิ่มความสูงไปที่
โอ้
3.9 เมตรครับ
ใช่ไหม8 ขวบป.2ใช่ไหมครูป.2 นะ
ป.2
ที่ป.2ทำอะไรอยู่วะ โอ้ย
ต้องทดสอบก่อน
นี่คือน้องขึ้นมาดูความสูงครับ โอ้มันสูงนะครับ
ตูยังไม่ถึงเลยนะ
โอ้มันสูงมากครับ
โอ้โห
โอ้โห
3.9 นี่วัดจากพื้นนะครับขึ้นมา
ต้องซ้อมแบบ
ที่จุดสูงตรงนี้คือ 3.9 ครับ โอกาสครั้งที่หนึ่งของน้องศีลครับ กระโดดไฮจัมป์ที่ความสูง 3.9 เมตรมาแล้วครับ
อุ้ย
กระโดด ข้ามได้ครับ
อ้าวมา
โอ้โห เฮ้ย
โอ้ย
โคตรเท่เลยอ่ะ
ท่านผู้การครับ กระโดดข้ามได้ครับ แต่ถ้าลงครับ แบบนี้ในการแข่งขันถือว่า
ไม่ได้ใช่ไหม
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับอธิบายกรรมการลูกอธิบายกรรมการ
อ๋อเหรอ
คืออะไรครับ
เพราะว่าต้องยืนให้สมบูรณ์จนถึงที่สิ้นสุดครับ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ถ้าเสียหลักแบบนั้นนะถือว่าการกระโดดครั้งนี้ไม่สมบูรณ์ครับ
ไม่นับ
ไม่นับครับ
แล้วเขาให้ใหม่ไหมคะเขาให้โดดกี่ครั้งอะลูก
3 ครั้งครับ
ของจริงกระโดด3ครั้งครับรายการให้2ครับ
อ๋อ
โอกาสเหลืออีก1ครั้งครับคือครั้งแรกเนี่ยกระโดดข้ามได้แล้วแต่การจัดระเบียบร่างกายไม่ค่อยดีครับมันพุ่งไปข้างหน้าใช่ไหมลูก
อืม
ครับ
มันเลยเสียหลักล้มโอกาสเหลืออีกครั้งครับเป้าหมายยังเป็นเป้าหมายเดิมคือ3เมตร90เซนติเมตรครับ
โอ้โหโคตรเท่อะ
มาชมพร้อมกันครับ ไปแล้วครับ เทคตัว
เฮ้ย
ข้ามครับ
เฮ้ยโอ้โห
เย้
เฮ้ย เห็นเลย
โอ้โห
โอ้โห โอ้ยหนู
โอ้โห
อย่างสูง
โคตรเท่เลยอ่ะ
โหนี่สูงกว่านะครับ
สูงมาก
โอ้โห
โอ้โหไปได้อีกนะเนี่ย
ไปได้อีก โอ้โห้
โอ ท่านผู้การครับ เด็กคนนี้คือความหวังของวงการสเก็ตครับ แน่ๆครับ 3.9 ก็ทำได้ทำอย่างไรให้ความสามารถนี้สามารถไปแสดงได้เวลาแข่งขันจริงครับ
ครับ
สีลูกหนูคิดว่าจริงๆหนูได้เกิน 3.9 ไหม
ถ้าแรงส่งมันได้ก็ได้ครับ
ที่เราดูอ่ะผมว่า4มีลุ้นนะ
ใช่
จริงค่ะ
4 มีลุ้นแล้วนึกภาพเขาขายาวกว่านี้น้ำหนัก
นี่
อืม
ตัวมากกว่านี้กล้ามเนื้อเส้นเอ็นกระดูกแข็งแรงกว่านี้
แข็งแรงกว่านี้ อืม
โอกาสที่จะเทคตัวก็จะได้มากกว่านี้น้องศีลวันนี้หนูเก่งมาก
ตรงกลางเวทีครับ
ท่านผู้การครับน้องศีลมีเป้าหมายชัดมากทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงกับน้องศีลครับ
โอ้โหหนูเป็นความหวังของพวกเราจริงๆลูก เห็นสิ่งที่หนูทำแล้ว หลังจากนี้ก็คือฝึกกล้ามเนื้อเนาะ ฝึกทุกอย่างที่โค้ชเขาให้เราฝึก แล้วก็ฝึกให้อยู่ภายใต้สภาวะความกดดันเยอะๆ ฝึกไว้ให้ชินเลยนะ ให้แบบโค้ชแบบช่วยแบบบิ้วหรืออะไรก็ตามนะลูก ฝึกไว้อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้หนูลดไอ้เรื่องความตื่นเต้นของหนูออกไปได้ ระดับโลกไม่ไกลเกินฝันหนูแน่นอนครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับที่มาซูเปอร์เทนวันนี้ครับความฝันของศีลคืออยากได้รองเท้าสเก็ตคู่ใหม่ครับคู่เก่าเราเห็นว่ามันทรุดโทรมมันขาดแล้วครับ
ค่ะ
นี่คือความฝันของน้องศีลครับทั้ง3ท่านครับ
พวกเราทั้ง3คนให้
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับ
ศีลลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถความมุ่งมั่นการตั้งใจฝึกซ้อมและความฝันของศีลให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านดีใจและภูมิใจในความสามารถของศีลมากลูกท่านให้รายการบอกกับศีลว่าเรื่องรองเท้าสเก็ตไม่ใช่ปัญหามอบให้ลูกจาก King Power ครับ
ขอบคุณครับ
ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับรองเท้าที่น้องอยากได้ต้อง pre-order แล้วก็ต้องสั่งจากต่างประเทศต้องดูขนาดไซส์น้องด้วยนะครับเราสั่งไปแล้วครับก็คือรองเท้าคู่นี้ครับ ประมาณนี้ไหมลูก
ก็ยังไม่รู้เพราะว่าเห็นพ่อเขาบอกที่ทีมงานไป
อ๋อคุยกับพ่อคุยกับคุณพ่อทีมงานเราคุยกับพ่อนะ เราคุยคุณพ่อใช่ไหมเราคุยกับคุณพ่อถูกคนนะ ไม่ใช่คุณพ่อน้องคนอื่นนะ คุณพ่อหนูลูกคุณพ่อคุยแล้วว่าประมาณคู่นี้ลูกประมาณคู่นี้นะครับซึ่งต้องใช้เวลาในการ pre-order แล้วก็ส่งมาที่บ้านเรานะครับรองเท้าคู่นี้เนี่ยพอมันจะมีค่าขนส่งด้วยในการเดินทางมาเนี่ยก็ประมาณ 20,000 นิดๆมอบให้ลูกจาก King Power ครับ
ขอบคุณครับ
ศีลลูก เรามีเป้าหมายชัดเจน ขอให้เรามีความสุขทุกวันกับสเก็ตที่เรารักแล้วก็มีความสุขทุกวันกับการมุ่งมั่นและฝึกซ้อมนะลูกนะทุกๆคนตรงนี้แล้วก็คนทั้งประเทศเป็นกำลังใจให้กับศีลนะครับนี่คืออนาคตวงการสเก็ตของบ้านเราครับน้องศีลครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่มารายการนะลูก
เท่มากเลย
โชคดีนะลูก
ครับ
ครับ
ตอนนี้ Super 10 ของเรามี Line OA ครับ เป็น Official Account ครับ ก็จะมีคลิปพิเศษมากมายเลย แล้วก็จะมีเรื่องราวที่เราสื่อสารกันได้นะครับ ติดต่อกันได้ง่ายขึ้นนะครับ ฝาก add กันด้วยนะครับที่ @super10TV ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ